ไอ้นี่คือแฟนตุงตุงตุงเหรอวะเจ้าหัวแก้วเนี่ยนะนี่คือเราต้องขโมยเลยใช่ไหม เฮ้ยโอเค เชี่ยเราขโมยแล้ววะ เฮ้ยดูดิตุงตุงตุงมันวิ่งได้แล้วเอ้ามันเหมือนเกมขโมยไข่เลยนี่หว่าเฮีย ประเด็นตอนนั้นคือไม่ได้กลัวตุงตุงตุงนะแต่คือกลัวว่าไอ้เพลงที่มันกำลังเล่นอยู่เนี่ย มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไอ้เหี้ยมันร้องเพลินเลยนะครับนะ ตุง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 มันน่าจะมีเสียง background เป็นทุ่ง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 วิ่งตามทุ่งเอาเมียกูคืนมาทุ่งนะครับนะ ถ้ามันวิ่งช้าอย่างนี้ก็คือแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวขอยืมคำพูดกัปตันอเมริกาเลยแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวนะครับนะ เฮ้ยเราปีนขึ้นบันไดได้เหรอดูดิมีบันไดตรงเนี้ย เฮ้ยหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย เชี่ยเฟี้ยวเลยอย่างเงี้ยจุกมันผมบอกเลย แบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวทุงทุง จุกว่ะ เชี่ยมาดูกันดีกว่าว่าผมจะอยู่ ได้นานขนาดไหนนะผมคิดว่าเกมนี้มัน ใช้คำว่าไงดีอะเกมนี้มัน ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคอนเทนต์นะครับก็แค่วิ่งหนีตุงตุงตุงนะครับนะ ไอ้ตุงตุงมันวิ่งมาแล้ววะกูยืนรอมานานแล้วโอเค ยืนรออยู่นานแล้ว ไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ขึ้นไปด้านบนเนี่ยจุกมันผมบอกให้บนเนี้ยอยู่บนเนี้ยจุกมันนะครับนะ เพราะตุงตุงตุงมันขึ้นมาไม่ได้ไง มันขึ้นมาไม่ได้นะไอ้ตุงตุงตุงอ่ะดูดิ นี่ผมยืนอยู่เฉยๆเนี่ยมันหาผมไม่เจอว่ะ อ๋อนี่มันขึ้นมาแล้ว นะครับ ไปดูถูกมันไง3 นาทีผ่านไปนะหลังจากที่ผมขโมยแฟนของตุงตุงตุงมานะครับ แน่นอนว่ามันน่าจะโกรธเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมดูเหมือนมีคนขี่สายรุ้งด้วยวะน่ะเฮ้ยกูอยากมี item บ้างจังเลยนะครับ ได้สัก5 นาทีก็เก่งแล้วปะ เฮ้ยดูดิ เชี่ยมีสายรุ้งด้วยว่ะผมอยากมี item บ้างจังเลยนะครับ ผมมองหาตัวที่มันวิ่งตามผมไม่เจอแล้วว่ะอ๋อนี่อยู่นี่ไง เอ๊ะ แม่งอยู่ดีก็โผล่มานะครับไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย ทุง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 เอาเมียกูคืนมานี่ เอาเมียกูคืนมา มันว่าเอาเมียกูคืนมาเฮีย จะ5 นาทีแล้วนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับ ตึงจัดอะ นี่ยังไม่ตายเลยเนี่ย5 นาทีเนี่ยยังไม่ตายเลยนะวิ่งอย่างเงี้ย ตุงตุงตุง ตุงตุงตุง ตุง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 5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมยังตึงเปี้ยอยู่อ่ะเอาพูดง่ายๆคือแบบตึงจัดอ่ะ เฮ้ยดูเหมือนผมจะมี item อะไรด้วยว่ะดูดิ เหมือนเป็นกล่องป่องน้ำนะลองกินดิ กินกระป๋องน้ำแล้วทำอะไรได้นะครับ ไม่รู้อ่ะ มันมีเสียงดื่มน้ำนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วจะเอามาให้กูเพื่อ ไม่ขนามือจริงๆเลยวะ ไอ้มัน easy ไปวะ ไอตัวที่วิ่งไล่ผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ใช่ตัวที่วิ่งไล่ผมวะเนี่ย ดูมันว้าวุ่นมากเลยนะเนี่ยอ๋อนี่ไงตัวนี้จริงด้วย มันคือตัวที่วิ่งไล่ผมแม่งว้าวุ่นจัดเลยเมื่อกี้นะครับ มันบอกว่า เมียกูอยู่ไหน ไอ้สองตัวละครตัวนี้มันเป็นแฟนกันเหรอวะ เคมันมี story ด้วยเหรอเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่แบบตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาโง่ๆนะ แต่ดูเหมือนมันจะมี story นะครับ มีเสน่ห์ใช่ย่อยนะครับ น่ารักเหมือนกันนะเธอเนี่ย เชี่ยดูดิ เอา จริงเอ้า โอเคครับงั้นก็ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะคือแม่ ผมคิดว่ามันจะมีอะไรตื่นเต้นกว่านี้นะครับนะให้เราแบบวิ่งหนีอย่างเดียวนะมันก็แบบ เฉยๆอะนะเมื่อกี้ขนาดแบบถ้าผมไม่แบบติดประมาทเนี่ยจริงๆผมวิ่งได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับนะ โอเคงั้นก็พอแค่นี้ละกันนะครับคือเกมแม่งไม่มีอะไรมากอ่ะจะให้กูเล่นต่อก็ ไม่รู้อ่ะก็แค่วิ่งไปวิ่งมานะครับนะโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะรีบมาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ